ยินดีต้อนรับครับ เหล่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน สู่ห้องเรียนที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับโลกแห่งเวทมนต์ สิ่งที่ทุกท่านจะได้รับจากการเข้าเรียนในคลาสนี้ก็คือ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโลกแห่งเวทมนต์ทั้งหมด รวมถึงองค์ประกอบสำคัญ สาขาวิชาต่างๆ และสถาบันของเหล่าจอมเวท <coughs> ขออภัยที่ทำการแนะนำตัวช้าไปนะครับ ผมมีชื่อว่า ABS เป็นทั้งวิทยากรและผู้ให้ความรู้กับทุกท่าน ในคลาสเรียนแห่งนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาที่เข้ามาเรียนคลาสนี้เพื่อฆ่าเวลา หรือว่าเป็นคนที่สนใจทางด้านนี้อย่างจริงจัง คลาสของเราก็ยินดีต้อนรับหมดทุกคนนะครับ เอาล่ะ ถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมเดินทางไปในโลกแห่งเวทมนต์พร้อมกับผม ณ บัดนี้ ไอ้เหี้ยแม่งโคตร cringe Magecraft สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเวทประดิษฐ์หรือว่าศาสตร์เวทไม่ใช่ magic ที่แปลว่าเวทมนต์นะครับสองอย่างนี้เป็นคนละอย่างกันอย่างสิ้นเชิงและไม่เหมือนกันทุกทางเลยอย่าจำสลับกันนะครับผมก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหาจริงๆจังๆเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนลืมนิยามของคำว่าเวทมนต์ในหัวของคุณไปให้หมดก่อนเพราะว่าคำว่าศาสตร์เวทกับเวทมนต์เนี่ยในจักรวาลของนาสูตรเนี่ยมันต่างกันมันคือคนละอย่างอย่างที่ผมบอกไปผมจะให้เวลาคุณทำการเตรียมสมองให้โล่งและจิตใจให้ว่าง คุณสามารถไปหาชาหรือว่าน้ำต่างๆหรือไม่ก็ขนมมานั่งจิบนั่งดื่มนั่งกินระหว่างฟังที่ผมเล่าก็ได้นะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะชิวๆและเตรียมพร้อมที่จะ big brain สมองของคุณสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อหากันในอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคหาจิมาได้เยอะอย่างแรกนิยามของคำว่า Magecraft คืออะไร นิยามของคำว่า Magecraft มันก็คือการเลียนแบบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ได้มีการเกิดขึ้นมาแล้วในโลกใบนี้ มันเป็นการทำสิ่งที่เป็นปกติทางโลกิยะ ด้วยวิธีการที่ไม่ปกติ สมมติผมจะทำการสร้างไฟจากมือ ซึ่งพวกคุณเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่ว่าไฟในสมัยโบราณกาลเนี่ยเขาสร้างกันยังไงก็คือต้องมี ใบไม้แห้งใช่ไหมแล้วก็มีไม้สองอันมาแบบมาวางตั้งขนานกันอะแล้วก็ปั่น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 ให้ลมพัดใส่ใบไม้แห้งอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นประกายไฟแล้วประกายไฟเนี่ยมันก็จะเผาเชื้อเพลิงใบไม้แห้งกับหญ้าแห้งจนมันกลายเป็นเปลวไฟขึ้นมา ขั้นแรกเลยเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าหลักของการเกิดไฟเนี่ยมันเกิดจากอะไร สมัยก่อนเนี่ยการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสร้างไฟมันเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าในสมัยเนี่ย มันกลายเป็นว่าทุกๆคนสามารถสร้างไฟได้ด้วยตัวของตัวเองหนึ่งคือไฟแช็กสองคือไม้ขีดสามคือปืนพ่นไฟทุกคนสามารถสร้างไฟได้พูดง่ายๆก็คือ Magecraft เนี่ยมันจะทำการสร้างปรากฏการณ์ที่เป็นปกติบนโลกและเคยเกิดขึ้นมาแล้วและอยู่ในหลักของธรรมชาติกฎของโลกที่สำคัญเลยคือต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์เข้าใจได้เท่านั้นอย่างเช่นศาสตร์เวทมนต์ที่จะทำให้คุณบินได้มันมีมาตั้งนานแล้วก่อนที่จะมีเครื่องบินหรือว่าพวกบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เวทศาสตร์เวทนี้ในการทำให้ตัวเองเนี่ยลอยขึ้นแต่ว่ายิ่งเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์เข้ามีบทบาทมากขึ้นคนก็สามารถบินได้โดยใช้ หนึ่งคือบอลลูนแล้วค่อยพัฒนามาเป็นเครื่องบินศาสตร์เวทหรือว่า Magecraft เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความรู้ของมนุษย์ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ใด เหมือนเป็นกรอบแล้วก็เป็นรั้ว ว่ามนุษย์ทำได้ถึงแค่นี้นะจะไม่สามารถไปเกินรั้วที่มันตั้งไว้ได้อีกแล้ว เปรียบเสมือนขีดจำกัดของมนุษย์นั่นเองอย่างเช่นผมจะทำการปล่อยเวทที่มีพลังงานความร้อนสูงออกมายิงเพื่อทำลายฝั่งตรงข้ามตอนนี้มนุษย์เทคโนโลยีของมนุษย์เนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้แต่ในอนาคตอันห่างไกลเนี่ยมนุษย์อาจจะประดิษฐ์ปืนเลเซอร์ที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับศาสตร์เวทอันนี้มาก็ได้โดย base มาจากตรรกะของมนุษย์ที่มนุษย์ธรรมดาสามารถเข้าใจและเข้าถึงมันได้ก็อย่างที่ผมบอกไปมันคือการเลียนแบบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและการศึกษาธรรมชาติคืออะไรฟิสิกส์ใช่ไหมเออแล้วก็หลักวิทยาศาสตร์แต่ก่อนที่หลักฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์จะเข้ามีบทบาทแล้วก็กลายเป็น กฎเกณฑ์สำคัญที่ทำการขับเคลื่อนโลกในเวลาปัจจุบันเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยยุคเทพเจ้ายุคนั้นเนี่ย โลกถูกขับเคลื่อนโดยกฎแห่งความลี้ลับและปาฏิหาริย์นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมศาสตร์เวทในยุคสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่กฎฟิสิกส์และกฎวิทยาศาสตร์จะเข้ามามีบทบาทเนี่ยมันถึงทรงพลังมากๆมากๆจนเทียบเคียงกับปาฏิหาริย์หรือว่าเวทมนต์ที่แท้จริงได้เลยเพราะผู้คนในสมัยนั้นเชื่อว่าเวทมนต์เนี่ยมันคือปาฏิหาริย์มันคือสิ่งที่เป็นปกติในยุคนั้นและผู้คนในยุคนั้นสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในยุคนั้นๆได้ถ้าเกิดว่าคุณเอาคนธรรมดาเนี่ยไปยืนอยู่ในยุคสมัยแห่งทวยเทพตัวพวกเขาจะแตกตายทันทีเพราะว่าความเข้มข้นของมานาในยุคแห่งเทพเจ้ากับยุคปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันเป็นล้านเท่านั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Modern Magecraft หรือว่าศาสตร์เวทยุคปัจจุบันเนี่ยมันถึงดูไม่ค่อยทรงพลังเลยมันดูแบบกิ๊กก๊อกมากถ้าเทียบกับเวทในยุคแห่งเทพเจ้าหนึ่งคือกฎของโลกไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นกฎฟิสิกส์และหลักวิทยาศาสตร์คนไม่ได้เชื่อปรากฏการณ์ลี้ลับหรือว่าสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นปาฏิหาริย์อีกต่อไปแล้ว เมื่อกฎเกณฑ์ของโลกเปลี่ยนไปอะไรๆมันก็เปลี่ยนตามครับเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนศาสตร์เวทที่แต่ก่อนเนี่ยเคยแข็งแกร่งมากๆเนี่ยก็เริ่มเสื่อมถอยลงเสื่อมถอยลงเสื่อมถอยลงการตามการวิวัฒนาการของมนุษย์ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยศาสตร์เวทอาจจะไม่เป็นที่จำเป็นอีกต่อไปแล้วก็ได้เพราะว่ามนุษย์ได้วิวัฒนาการถึงขั้นสุดแล้วคือจะทำอะไรก็ได้ในกรอบของความรู้ที่มนุษย์เข้าใจส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมสมาคมจอมเวทถึงตั้งกฎเหล็กว่าห้ามคนภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับโลกแห่งจอมเวทเนี่ยเห็นปรากฏการณ์ทางเวทมนต์หรือว่ากิจกรรมทางเวทมนต์หนึ่งคือจะทำให้อำนาจของมันเนี่ยเสื่อมถอยลงเพราะว่ามันจะถูกหลักความเชื่อกฎเกณฑ์ของยุคใหม่เนี่ยกลืนหายไปตามกาลเวลา แล้วยิ่งจุดประสงค์ของพวกจอมเวทเนี่ยที่ต้องการจะไปเข้าถึงรากแห่งสรรพสิ่งถ้าเกิดว่าศาสตร์เวทอ่ะมันมีพลังไม่เพียงพอการที่จะไปถึงหรือว่าเปิดทางไปสู่รากเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เลยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจอมเวทถึงต้องฆ่าไอ้พวกคนธรรมดาที่มาเห็นกิจกรรมทางเวทของตัวเองทิ้งเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในโลกใบเดียวกันแต่ว่าโลกที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะ ร่ายเวทประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างผมจะเปรียบการร่ายเวทประดิษฐ์เนี่ยหรือว่าการใช้งานเวทประดิษฐ์เนี่ยเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งก็แล้วกันหนึ่งคือคุณต้องการพลังงานครับถ้าเกิดว่าเป็นคอมเนี่ยเราต้องเสียบปลั๊กไฟเข้าที่ปลั๊กไฟบ้านใช่ไหมให้ไฟมันหล่อเลี้ยงระบบมันถึงจะทำงานได้การร่ายศาสตร์เวทเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับเขาต้องมีพลังเขาก็ต้องการพลังที่จะมาขับเคลื่อนวงจรเวทที่อยู่ในภายในตัวเองซึ่งแหล่งพลังงานที่เหล่าจอมเวทเขาใช้กันเนี่ยหลักๆเลยจะมีอยู่สองแหล่งหนึ่งคือมานาหรือว่าอีเทอร์จากธรรมชาติรอบๆตัวเขาสองก็คือโอดพลังชีวิตหรือว่าพลังชีนั่นเองแต่เนื่องจากว่าพลังชีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับพลังชีวิตถ้าเกิดว่าจอมเวทคนไหนใช้มันเอามาร่ายเวทจนหมดเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะไปนอนคุยกับรากมะม่วงได้เลยผู้ใช้ศาสตร์เวทส่วนมากจึงไม่นิยมใช้โอดมาใช้เป็นพลังงานในการร่ายเวทเขาจะใช้มานาเนี่ยดูดซึมผ่านทางร่างกายผ่านทางตราเวทหรือว่าวงจรเวทเข้ามาในร่างกายและทำการแปรเปลี่ยนพลังมานาให้กลายเป็นปราณาเพื่อป้อนเข้าสู่วงจรเวทของตัวเองส่วนถัดมาก็คือตราเวทตราเวทจะเป็นเหมือนสิ่งที่บรรจุความรู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเวทมนต์ประดิษฐ์ของตระกูลนั้นๆที่ได้รับสืบทอด ต่อกันมา ถ้าให้เปรียบก็คือมันเป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์ที่ทำการบันทึกข้อมูลการค้นคว้าของตระกูลว่าในตระกูลนั้นน่ะเขาค้นคว้าเกี่ยวกับศาสตร์เวทอะไรบ้างธาตุอะไรบ้างจะใช้ ศาสตร์เวทเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อยู่ก็จะอยู่ในนั้น และมันสามารถส่งต่อและพัฒนาผ่านรุ่นสู่รุ่นได้ ก็เหมือน One for All ที่รุ่นหนึ่งฟูมฟักพลัง แล้วก็จะส่งต่อให้อีกอีกรุ่นหนึ่งฟูมฟักพลังแล้วก็เพิ่มพลังให้มันอีก แล้วก็ส่งต่อส่งต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความรู้ให้กับตระกูลของตัวเองและลูกหลานในอนาคตที่จะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อีกทั้งมันยังช่วยร่นระยะเวลาในการศึกษาตำราเวทอีกด้วย อย่างเช่นผมต้องการจะเรียนเวทไฟ แต่ว่าตระกูลของผมเนี่ยเขาส่งผ่านตราเวทที่มีเวทไฟมาให้อยู่แล้ว ผมจึงไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการศึกษามันมาก เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันทำงานยังไง ใช้สมการเป็นแบบไหน และผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหน เพราะว่ามันอยู่ในตราเวทของผมอยู่แล้ว ผมไม่ต้องไปศึกษาหาอ่านจากที่อื่น มันก็เหมือนกับการที่คุณเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยไปดูดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นมา แล้วก็เอามาเสียบกับคอมพิวเตอร์คุณ แล้วก็ลากข้อมูลนั้นอะลงมาติดตั้งในคอมของคุณ แค่นั้นเอง ส่วนต่อมาเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าหัวใจของศาสตร์เวท หรือว่าเป็นหัวใจของการร่ายเวทเลยก็ว่าได้ ก็คือคุณภาพของวงจรเวท ถ้าเกิดว่าคุณภาพวงจรเวทของคุณไม่ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นคาถาที่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ แต่วงจรเวทของคุณทำได้แค่ไหน มันก็คือแค่นั้น อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ของคุณใช้ ซี พี ยู เป็น Intel Pentium แล้วคุณจะไปเล่น Call of Duty Modern Warfare Warzone ปรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate คอมคุณก็จะระเบิดหรือว่าไม่ หรือว่าอาจจะเล่นไม่ได้ เพราะว่าวงจรเวทของคุณหรือว่า ซี พี ยู ของคุณ มันไม่มีประสิทธิภาพการคำนวณมากพอที่จะแสดงผลลัพธ์ที่คุณต้องการออกมาได้ สมมุติผมจะใช้เวทไฟ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวทที่ใช้คาถาเดียวกัน เป็นเวทชนิดเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะไปตามคุณภาพของวงจรเวท คนที่มีประสิทธิภาพการคำนวณต่ำก็จะได้ลูกไฟจิ๊ดเดียว พอแบบจุดไฟแช็กได้ แต่ถ้าคนไหนมีวงจรเวทที่มีประสิทธิภาพมากๆ แบบเป็นแบบ Intel Core ไอ เก้า อะไรเงี้ย ก็จะแบบเป็นลูกไฟลูกใหญ่ที่สามารถเผาทั้งป่าได้ และสิ่งที่สำคัญรองลงมาก็คือจำนวนของวงจรเวท ให้คิดสภาพว่ามันคือแรมครับ มันจะมาช่วยในการประมวลผล แต่ทว่ามันก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับคุณภาพของวงจรเวทอยู่ดี ถึงแม้ว่าจำนวนวงจรเวทของคุณจะมีเท่าไหร่ ถ้าประสิทธิภาพของวงจรเวทคุณมันไม่ดีเนี่ย มันก็คือไม่ดีเลย อย่างเช่นคอมผมมีแรมต้องเท่าไหร่นะอุ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแน่แต่ว่าเป็นแรม ดี ดี อาร์ สอง อ่ะ มันก็ช้าใช่ไหมล่ะ กลับกันถ้าเกิดว่าผมมีแรมแค่ สามสิบสอง กิก แต่ว่าเป็น ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ย มันก็จะแรงมากเลย อ่ะ พอเห็นภาพแล้วใช่ไหม ซึ่งไอ้คุณภาพแล้วก็จำนวนของวงจรเวทเนี่ย มันจะถูกส่งต่อผ่านทางรุ่นสู่รุ่น สำหรับจอมเวททั่วไปหรือว่าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย เขาจะมีจำนวนวงจรเวทอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วงจรอยู่ภายในตัว เช่นลูเวียที่มาจากตระกูลเอเดเฟลเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย รินที่มาจากตระกูลโทซากะเนี่ยจะมีจำนวนวงจรเวทหลักอยู่ที่ สี่สิบ และวงจรเวทรองอยู่ที่ สามสิบ รวมเป็น เจ็ดสิบ เอมิยาชิโร่มีอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด อารยะโซเรนมีอยู่ สามสิบ แล้วก็ตระกูลอาโอซากิเนี่ยสองพี่น้องนั้นก็จะมีคนละ ยี่สิบ จะเห็นได้ว่าตัวแปรสำคัญที่จะบ่งบอกความเก่งกาจของพวกใช้ศาสตร์เวทเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตระกูล คุณภาพของวงจรเวทและปริมาณของวงจรเวทนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม งานวิจัยของเวเวอร์ที่ส่งให้อาจารย์ของตัวเองดูก็คือเคเนส เอ็มลอย อาร์ชิโบสเนี่ย ถึงมองว่าเป็นไปไม่ได้และไร้สาระ นี่แหละครับ ความเก่งกาจเนี่ยมันถูกบ่งบอกมาตั้งแต่ตอนที่คุณเกิดแล้วว่าคุณเกิดในตระกูลไหน และคุณภาพของวงจรเวทอ่ะมันมีอยู่เท่าไหร่มันเป็นยังไง ตระกูลไหนที่มีประวัติอันยาวนานหรือว่ามีชื่อเสียงในโลกของเวทมนต์เนี่ย วงจรเวทของพวกเขาเนี่ยก็จะมีพลังมาก เพราะว่าเขาได้ฟูมฟักพลังและความรู้ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น ก็เหมือนที่ผมบอกไปก็คือ one for all แหละ ยิ่งตระกูลของคุณเนี่ยมีคนที่เป็นจอมเวทน้อยเท่าไหร่ ฟูมฟักพลังน้อยเท่าไหร่ คุณก็จะเป็นคนที่กากอะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความพยายามมากเท่าไหร่ แต่ถ้าตระกูลของคุณเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้นแหละ มันไม่มีทางจะเปลี่ยนได้ เหมือนที่คนเรามันเลือกเกิดอะแหละ มันก็เลือกเกิดกันไม่ได้อะนะ น่าสงสารเวเบอร์คุงจังเลย วงจรเวทเนี่ยมันก็เหมือนระบบประสาทอีกอย่างหนึ่งของผู้ใช้ศาสตร์เวทเลย แต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีขีดจำกัดไม่เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกสเกลว่าเขาเนี่ยสามารถจะร่ายศาสตร์เวทเนี่ยถึงได้ระดับไหน ถ้าแบบใครทำอะไรเกินตัวอะไรอย่างเงี้ย สมมุติถ้าแบบคุณเอาคอมกากาของคุณไป run เกมที่ต้องใช้ทรัพยากรเครื่องสูงๆเนี่ย เครื่องคุณมันอาจจะร้อนร้อนมากแล้วมันก็อาจจะพังได้ เช่นเดียวกันเหมือนกับชิโร่ในภาค Fate Stay Night ที่มันทำการใช้เวทจำลองในการสร้างดาบคาลิเบิร์นมา วงจรเวทมันไหม้แล้วมันก็ตาย ถ้ามันไม่ได้อวารอนชุบชีวิตคือมันก็ตาย เพราะว่ามันทำในสิ่งที่วงจรเวทหรือว่าระบบการคำนวณของมันเนี่ยทำไม่ไหวและรับไม่ได้ ง่ายๆก็คือทำไมทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก่อนที่ผมจะทำการปิดคลิปนี้ก็คือ เวลาคนเขาใช้ศาสตร์เวทเนี่ยมันเขาใช้กันยังไง แล้วก็มีหลักการทำงานยังไง อย่างแรกเลยคือ คุณต้องทำการดูดซับมานาจากสิ่งแวดล้อมมาก่อน เข้ามาในร่างกายคุณ อีกหนึ่งสาเหตุหลักๆสำคัญเลยที่ทำให้ศาสตร์เวทปัจจุบันไม่สามารถเทียบเคียงกับศาสตร์เวทในยุคแห่งเทพเจ้าได้ ก็คือความเข้มข้นและความบริสุทธิ์ของมานาจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละครับ ในยุคแห่งเทพเนี่ยความบริสุทธิ์มันมีสูงมากและความเข้มข้นมาก มันเอาเข้าไปในระบบและแปรเปลี่ยนมันก็ได้พลังงานที่มีประสิทธิภาพดีกว่า ความเข้มข้นสูงกว่า และความบริสุทธิ์สูงกว่า ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันก็ต้องดีกว่าอย่างแน่นอน ในภาคของเวเวอร์ที่เป็นตัวเอกเนี่ยผอ.ออกามารีเนี่ยแกใช้ศาสตร์เวทประจำตัวตระกูลแอนิมุสเฟียที่มันจะเป็นดาวตกสีเขียวๆออกมาใช่ไหม ลงมาปุ๊บปุ๊บคือแบบมันดู มันดูจะเป็นเหมือนสักเศษหินซะมากกว่าที่มันตกลงมา เล็กๆกระจิตลิดน่ารักน่ารัก กลับกันใน Lost Belt ห้าเนี่ยตอนที่เราไปสู้กับบอสไอ้เจ้าคริสทาเลียเนี่ยมันก็ใช้เวทอันนี้แหละ แต่ว่าสภาพแวดล้อมที่มันใช้อ่ะมันดูดซับมานาจากสภาพแวดล้อมที่อยู่ในยุคแห่งเทพ และคุณดูสิครับ มันเรียกอะไรมา อุกกาบาตกี่ลูกจนเราเนี่ยแทบเอาตัวไม่รอดกันเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นคุณก็ต้องทำการเปิดวงจรเวทของคุณก็คือเหมือนเปิดคอมมาแหละ เทคนิคการเปิดวงจรเวทของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปมันเหมือนเป็นสวิตช์อะว่าใครจะคิดค้นกลไกสวิตช์แบบไหนในร่างกายของตัวเองที่จะทำการเปิดวงจรเวท อย่างเช่นน้องเกรเนี่ยเขาก็จะนึกถึงแสงที่เป็นเหมือนดวงไฟดวงวิญญาณกำลังล่องลอยแล้วก็หมุนอยู่ภายใต้อกของเธอ ถ้าเกิดว่าเป็นของลูวีเนี่ยเธอก็จะจินตนาการถึงหัวใจที่เปรียบเสมือนเพชรแล้วก็แตกออก ถ้าเป็นของรินเนี่ยก็จะเป็นการเอามีดแทงที่หัวใจตัวเองเป็นต้น จากนั้นเขาจะทำการนำมานาเนี่ยมาเข้าสู่วงจรเวทแล้วก็แปรเปลี่ยนจากพลังงานสิ่งแวดล้อมเป็นปราณาที่เป็นพลังงานอีกทีหนึ่งที่จะใช้ขับเคลื่อนการประมวลผลของวงจรเวทของคุณ เสร็จแล้วคุณจะใช้เวทมนต์อะไรก็ร่ายไปแล้วมันก็จะเอาพุตหรือว่าแสดงผลออกมาสู่โลกภายนอกนั่นเอง และถามว่าแค่นี้หมดหรือยัง ยังครับมันยังมีอีกเยอะมากๆเลย ทั้ง Origin เอ่ย Trace เอ่ย เนตรมาร Mystic Code โอ้ย จะบ้าตาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์นี่แหละ อาจจะมีแวะเป็นเรื่องอื่นบ้าง เพราะว่าผมเพิ่งเล่นมาโฮโยจบไปไง แล้วต้องรีบทำเพราะว่ากลัวลืม ครับผมหวังว่าคุณคงจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ